สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น 99 ครับวันนี้ มาอยู่กับเจ้า พัสดุกล่องใหม่ครับ ขนส่งโดยบริษัท DHL ครับ ก็ จัดส่งมากล่องไม่บุบนะครับไม่บุบสลายครับ ภายในก็ไม่รู้อ่ะก็คือผมสั่งหินใบเจียมา ใบเจียมา5ใบแล้วก็ใบตัด4ใบไอ้10ใบครับ ก็ทาง ร้านก็จะส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางก็เลยจะมารีวิวว่าร้านนี้ ได้ของตามสั่งไหมครับอันนี้ถ้า ใบที่สั่งมาเนี่ย ใบจำได้ว่าใบละ27 บาทนะครับใบเจียนะครับของingcoนะครับ แล้วก็ ใบตัดก็ใบละ12 บาท อันนี้หลายคนว่าเฮ้ย ทำไมถึงจะต้องสั่งเป็นของบริษัทนะครับ โอ้พันมาอย่างเนียนมาก พัน
นึกออก
แพ็กกิ้งมาแจ่มมากครับ มา นี่ครับ คือใบตัดนะครับนี่ใบตัดของingcoนะครับ 10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 ใบ ใบละ12 บาทนะครับ ก็ ถ้าความรู้สึก ให้เนื้อใบที่แกร่งดีเนี่ยเรามาดูใบเจียดีกว่า ใบเจีย5ใบครับ โอ้ แต่ใบเจีย ครับใบเจียนะครับใบเจีย สังเกตนี่ครับใบเจียเห็นไหมสังเกต ครับ จะมีการตัดขีดนะ ขออนุญาตลองแกะ น่าจะเป็นแผ่นปีเนียมนะอันเนี้ย แล้วก็มีการกดอัดลงไปนะครับ ตีหมุด นี่เหมือนจะทำเองด้วยนะครับเป็นตัวแม้แต่ลายปั๊มมันก็จะเป็นของingco นะครับ แต่ผมมา แปลกใจตรงเนื้อเห็นเนื้อที่เคลือบด้านหน้ามาไหมครับ นะครับ ฉาบมาหนามากนะครับ ความรู้สึกนะครับ หนามาก แล้วแทบจะไม่มีรอยซิเลยครับเนี่ยที่ใบครับเนี่ย เห็นไหมแทบจะไม่มีรอยเลยก็คือ มันแน่นอะนะความรู้สึกอะ มัน เนี่ยครับความรู้สึกนะ คือผมถึงได้ลองทดลองสั่งของingcoมาทั้งสว่านและก็หินเจียรวมทั้งใบเจียนะครับใบเจียแล้วก็ใบตัดนะครับของingcoเลยนะครับถ้าใครสนใจร้านนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า ลองสั่งมาใช้ได้ครับอันนี้ก็คือใบละ27 บาทนะครับเนี่ย4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนะครับ ใบเจีย4 นิ้วอันนี้เป็นใบตัดนะครับ ใบตัด4 นิ้วเหมือนกันใบตัดนี่ใบละ12 บาทนะครับ12 บาท ใบเจียใบละ27 บาทนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อของingcoเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า27 บาท เท่ากับการที่เราไปซื้อแถวบ้านเราเองใบเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทแหละเนาะถ้าแบบมียี่ห้อนะครับแบบมียี่ห้อดีๆแบบการันตียี่ห้อ ก็จะ 30-40 บาทต่อ1ใบแต่อันเนี้ย คือ27 บาทนะครับ27 บาทเนี่ย ถ้าเราซื้อ10ใบคุ้มกับ10ใบนะครับซื้อ10ใบแล้วก็รวมค่าส่งด้วยคุ้มไงก็คุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็จะมาลอง test ใบเจียแล้วก็ ใบตัดนะครับเพราะว่าวันนี้มัน test ไม่ทันเพราะว่าของมาช่วงบ่าย และซึ่งผมก็ยังไม่ได้วิ่งไปซื้อใบตัดมาก็จะเอาใบตัดของราคาที่ใกล้เคียงครับอันนี้นะครับมา แล้วก็ใบเจียเอาราคาที่ใกล้เคียงกับอันนี้มา แล้วก็ลองมาเจียแล้วก็ลองมาตัดดูแล้วก็มาวัดความสึกนะครับ ว่า สึกไปประมาณเท่าไหร่จากเดิมนะครับในการเจียเหล็ก ในระยะเวลาเพราะว่าอย่างเจียเนี่ยผมอาจจะตั้งไว้ประมาณสัก1 นาที หรือ ชิ้นงานหนึ่งนะครับว่ามีความสึกลงไปเท่าไหร่แล้วก็ใบตัด ในการตัด1แผลนะครับจะมีความสึกลงไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะ มาเทสกันตรงนั้นอีกทีให้ดูครับก็รอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็คือ มาแค่รีวิวสินค้าว่าของingcoที่สั่งมาโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับว่าถ้าใครอยากจะสั่ง ใบตัดหรือใบเจียในราคานี้นะครับเนี่ย ก็คือใบตัด27 บาทไอ้12 บาทใบเจีย27 บาทนะครับ ก็สั่งกันได้ครับก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรืออยากจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ลงต่อไปก็ให้กดติดตามไว้ครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป test ให้ดูเรื่อยๆครับ test นู่น test นี่ test ไปทั่วครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ